เรามาดูแบบฝึกหัด หกจุดหก กันนะคะ ข้อที่หนึ่ง เขียนตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่างนะคะ เรามาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งนะคะ เศษสี่ส่วนห้านะคะ เราจะทำการหาว่า สี่ คูณจำนวนใดได้ ยี่สิบสี่ นะคะ ซึ่งก็คือ สี่ หก ยี่สิบสี่ นะคะ เราคูณเศษด้วย หก แล้วก็คูณส่วนด้วย หก เช่นเดียวกันนะคะ เพราะเป็นการหาเศษส่วนที่เท่ากับเศษส่วนที่กำหนดให้ ต่อไปข้อที่สองนะคะ เศษหกส่วนสิบเอ็ดนะคะ เราก็หาว่า หก คูณจำนวนใดได้ สิบสอง นะคะ ซึ่งก็คือ สอง นะคะ คูณเศษด้วย สอง ก็คูณส่วนด้วย สอง เช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ เศษหนึ่งส่วนหกนะคะ หนึ่ง คูณจำนวนใดได้ แปด นะคะ ซึ่งก็คือ แปด นะคะ คูณเศษด้วย แปด ก็คูณส่วนด้วย แปด เช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ เศษเจ็ดส่วนสิบสองนะคะ เจ็ด คูณจำนวนใดได้ ยี่สิบแปด ซึ่งก็คือ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด นะคะ คูณเศษด้วย สี่ ก็คูณส่วนด้วย สี่ เช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ เศษสองส่วนสามนะคะ สำหรับข้อนี้ก็มีได้หลายคำตอบนะคะ เราก็จะยกตัวอย่างคำตอบเป็นคูณด้วย ห้า นะคะ คูณเศษด้วย ห้า ก็คูณส่วนด้วย ห้า นะคะ สอง ห้า ก็เป็น สิบ สาม ห้า ก็เป็น สิบห้า นะคะ ต่อไปข้อที่หกนะคะ เศษแปดส่วนเก้านะคะ เราก็จะยกตัวอย่างเป็นคูณเศษด้วย เจ็ด คูณส่วนด้วย เจ็ด เช่นเดียวกันนะคะ แปด เจ็ด ก็ ห้าสิบหก นะคะ แล้วก็ เก้า เจ็ด ก็เป็น หกสิบสาม นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่สองกันนะคะ หาเศษส่วนที่เท่ากับเศษส่วนที่กำหนดให้ข้อละสามจำนวนนะคะ เรามาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งนะคะ เศษหนึ่งส่วนห้านะคะ เราก็จะยกตัวอย่างคำตอบเป็น เศษหนึ่งส่วนห้านะคะ ก็จะเท่ากับ หนึ่งคูณสอง แล้วก็ ห้าคูณสองนะคะ ก็จะได้เท่ากับ สองส่วนสิบนะคะ ต่อไป หนึ่งส่วนห้า ก็จะเท่ากับ หนึ่งคูณสาม ส่วนด้วย ห้าคูณสามนะคะ ก็จะได้ เศษสามส่วนสิบห้านะคะ ต่อไปเศษหนึ่งส่วนห้าเท่ากับ หนึ่งคูณสี่ส่วนด้วย ห้า ก็คูณสี่ด้วยนะคะ ก็จะได้เท่ากับเศษสี่ส่วนยี่สิบนะคะ เพราะนั้นคำตอบก็จะได้เศษหนึ่งส่วนห้านะคะ เท่ากับเศษสองส่วนสิบนะคะ เท่ากับเศษสามส่วนสิบห้านะคะ แล้วก็เท่ากับเศษสี่ส่วนยี่สิบนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ เราก็จะยกตัวอย่างเป็นเศษสิบส่วนสิบเอ็ดนะคะ เท่ากับ สิบคูณสองนะคะ ส่วนด้วย สิบเอ็ดคูณสองนะคะ ก็จะได้เท่ากับเศษยี่สิบส่วนยี่สิบสองนะคะ ต่อไปเศษสิบส่วนสิบเอ็ดก็จะเท่ากับ สิบคูณสามนะคะ แล้วก็สิบเอ็ดก็คูณสามด้วยนะคะ ก็จะได้เท่ากับเศษสามสิบส่วนสามสิบสามนะคะ ต่อไปเศษสิบส่วนสิบเอ็ดนะคะ ก็จะเท่ากับ สิบคูณสี่นะคะ ส่วนด้วยสิบเอ็ดคูณสี่ด้วยนะคะ ก็จะได้ เศษสี่สิบส่วน สี่สิบสี่นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็จะเป็น เศษสิบส่วนสิบเอ็ดนะคะ เท่ากับเศษยี่สิบส่วนยี่สิบสองนะคะ เท่ากับ เศษสามสิบส่วนสามสิบสามนะคะ เท่ากับเศษสี่สิบส่วน สี่สิบสี่นะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ เศษเจ็ดส่วนเก้านะคะ เท่ากับ เจ็ดคูณสองนะคะ แล้วก็เก้าคูณสองนะคะ ก็จะได้ เศษสิบสี่ส่วนสิบแปดนะคะ ต่อไปเศษเจ็ดส่วนเก้านะคะ เท่ากับเจ็ดคูณสามนะคะ ส่วนด้วยเก้าคูณสามนะคะ ก็จะได้เท่ากับเศษยี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไป เศษเจ็ดส่วนเก้านะคะ ก็จะได้เท่ากับเจ็ดคูณสี่ส่วนด้วยเก้าคูณสี่นะคะ จะเท่ากับเจ็ดสี่ยี่สิบแปดส่วนเก้าสี่สามสิบหกนะคะ เพราะนั้นคำตอบก็จะเป็นเศษเจ็ดส่วนเก้านะคะ เท่ากับเศษสิบสี่ส่วนสิบแปดนะคะ เท่ากับเศษยี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบเจ็ดนะคะ เท่ากับเศษยี่สิบแปดส่วนสามสิบหกนะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ เศษสิบห้าส่วนยี่สิบก็จะเท่ากับสิบห้าคูณสองส่วนด้วยยี่สิบคูณสองนะคะ ก็จะได้เศษสามสิบส่วน สี่สิบนะคะ เศษสิบห้าส่วนยี่สิบก็จะได้เท่ากับสิบห้าคูณสามส่วนด้วยยี่สิบคูณสามนะคะ ก็จะได้เศษสี่สิบห้าส่วนหกสิบนะคะ ต่อไปเศษสิบห้าส่วนยี่สิบเท่ากับ สิบห้าคูณสี่นะคะ ส่วนด้วยยี่สิบคูณสี่นะคะ ก็จะได้เท่ากับเศษหกสิบส่วนแปดสิบนะคะ เพราะนั้นคำตอบข้อนี้เศษสิบห้าส่วนยี่สิบนะคะ ก็จะได้เท่ากับ เศษสามสิบส่วนสี่สิบนะคะ เท่ากับ เศษสี่สิบห้าส่วนหกสิบนะคะ เท่ากับเศษหกสิบส่วนแปดสิบนะคะ